ข้อที่ 34 ภาษาอังกฤษมีตัวอักษรทั้งหมด 26 ตัว คือ A ถึง Z กำหนดให้ Z เท่ากับ 1 Y เท่ากับ 2 X เท่ากับ 4 W เท่ากับ 7 V เท่ากับ 11 เป็นเช่นนี้ไปจนถึง A จงหาค่า A ลบ B C ลบ D E ลบ F W ลบ X Y ลบ Z เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูสิเขาให้อะไรมา เขาให้ ค่าของ Z ของ Y ซึ่งเราต้องมาสังเกตอีกทีว่า เฮ้ย เราจะหาไปจนถึง A ได้ยังไง เข้าใจไหมเรามาไล่กันเลยนะ z เท่ากับเท่าไหร่นะ z เท่ากับ 1 y เท่ากับ 2 x เท่ากับ 4 ให้อะไรมาอีก w เท่ากับ 7 แล้วก็ v เท่ากับ 11 มาสังเกตกัน สังเกตง่ายที่สุดคือดูผลต่างของมันไปเรื่อยๆ ถูกปะว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ตัวนี้ห่างกัน 1 ตรงนี้ห่างกัน 2 ตรงนี้ห่างกัน 3 อันนี้ห่างกัน 4เราได้อะไรไหมมันจะต่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกปะ1 2 3 4 อันต่อไปก็น่าจะต่างเท่าไหร่ 5 ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ถูกปะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เลย ทีนี้จนถึง A อ่ะ เราก็อยากรู้ใช่ปะว่า A อ่ะมัน บวกแล้วตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ คือเราอยากได้ทุกตัวนั่นแหละ แต่เราได้แล้วว่าโอเค มันบวกทีละ1ตรงนี้ทีละ2อันนี้3อันนี้4อันนี้5แล้วถ้าเราอยากรู้ล่ะว่าตรงนี้จะบวกจากตัว b เท่าไหร่อ่ะ เราจะดูได้ยังไง สังเกตนะ บรรทัดที่2บวกจากบรรทัดแรกด้วย1บรรทัดที่3บวกจากบรรทัดที่แล้วด้วย2บรรทัดที่4บวกจากบรรทัดที่แล้วด้วย3แสดงว่าถ้าบรรทัดที่26ถูกปะตัวสุดท้าย26มันก็ต้องบวกจากบรรทัดที่แล้ว คือ25ประมาณนี้ทีนี้เราย้อนกลับมาดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อน ว่าเขาถามอะไรเราต้องหาทุกตัวเลยไหมตั้งแต่ A ถึง Z เนี่ยเราต้องหาทุกตัวเลยหรือเปล่ามาดูซิเขาถาม A ลบ B C ลบ D E ลบ F ซึ่งมันเป็นผลต่างใช่ปะถาม y ลบ z อย่างเงี้ย y ลบ z คืออะไร y ลบ z ก็คือค่า1เลยถูกไหม ถามอะไรอีกถาม w ลบ x w ลบ x ก็คือค่า3ถามอะไรอีก ถาม a ลบ b อย่างเงี้ย a ลบ b ก็คือค่าตรงนี้ถูกปะนี่คือ b แสดงว่าเขาเอาเลขพวกนี้มาบวกกันแค่นั้นเองใช่ปะแล้วเราจำเป็นต้องหา a ถึง z เลยไหมจำเป็นไหม ก็ไม่จำเป็นถูกไหมเพราะฉะนั้น เราก็เลยหาคำตอบว่าเนี่ยมันเท่ากับเลขคี่บวกกันจนถึงเท่าไหร่25เลยถูกปะ1บวก3บวก5ไปเรื่อยๆจนถึง25ได้ไหม ได้เท่าไหร่ วิธีการบวกเนี่ยโอเคถ้าสมมุติหลายคนคิดไม่ออกก็คือบวกไปเรื่อยๆเลย บวกไปเรื่อยๆจะได้คำตอบแน่นอนแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยถูกปะทีนี้เรามาสังเกตที่พี่จะให้ดูสังเกตดูนะ1โอเคเท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 1บวก3บวก5เท่ากับ9 1บวก3บวก5บวก7เท่ากับ16ทำไมล่ะสังเกตสิมันคืออะไรเนี่ย นี่มันคือ1กำลัง2นี่คือ2กำลัง2นี่คือ3กำลัง2และนี่คือ4กำลัง2เฮ้ย นี่มันเป็นแบบรูปแบบนึงเลยนี่นาทำไมล่ะนี่มัน1ใช่ป่ะอันนี้มี2ตัวก็คือเอา2มากำลัง2นี่สังเกตเราได้อย่างนี้ถูกปะอันนี้มี3ตัวมาบวกกันก็เอา3กำลัง2เลยอันนี้มี4ตัวมาบวกกันก็คือ4กำลัง2เลย เพราะฉะนั้นเราก็แค่มาดูว่าตรงเนี้ยมันมีกี่ตัวถูกปะแล้วก็จับยกกำลังสองเราก็จะได้ผลบวกเลยถูกไหม ได้ไหมจริงๆที่มันมาจากนี่นะพี่จะวาดรูปให้ดูโอเคตอนแรกมี1ใช่ปะเป็นสีม่วงนะ อันนี้เป็นสีม่วงอันเดิมแล้วก็ตัว3เนี่ยเพิ่มมา3จุดถูกปะ3จุด มันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ ต่อไป สีม่วงจุดเดิมเลย แล้วก็มี3จุดเพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็เพิ่มอีก5จุด 1 2 3 4 5มันเป็นทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็น3คูณ3ใช่ปะเนี่ยแหละมันเป็นที่มาเนาะถ้าจำไม่ได้เราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้แต่ว่าทำไปเรื่อยๆน้องๆก็จะจำได้เองเนาะว่ามันคือ1กำลัง2ถ้า2ตัวบวกกันที่เป็นเลขคี่ก็คือเอา2กำลัง2เลยเพราะฉะนั้นเรามาดูซิข้อนี้มีกี่ตัวบวกกัน ข้อนี้มีกี่ตัว ก็คือ มีทั้งหมด13ตัวถูกปะเราก็จับเลย13กำลัง2เท่ากับ169เรารู้ได้ไงมันมี13ตัว เราก็เอา25มาหาร2ถูกปะเพราะมันห่างไปทีละ2แสดงว่ามันหายไปแต่ว่าพอ25หาร2อ่ะมันได้12ไงแสดงว่ามันหารไม่ลงตัวถูกปะเศษ1นั่นก็คือเราก็ต้องบวกเข้าไปด้วยเพราะว่าถ้าเราลองนับดูเราบวก1บวก3บวก5จนถึง23เนี่ยเราได้12แล้ว12จำนวนแน่ๆแหละแล้วก็ต้องบวกอีกจำนวนหนึ่งก็คือ25ตัวสุดท้ายเข้าไปด้วยอย่าลืมนะ13กำลัง2เท่ากับ69เริ่มจากการ สังเกตเนาะสังเกตแล้วก็ดูซิว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรอาจจะยากไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเราได้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเรากลับไปสังเกตทันอะเราก็ไม่ต้องมานั่งหา A ถึง Z ถูกปะถ้าเราหา A ถึง Z นี่เสียเวลาแย่เลยเนาะ แล้วก็หาแค่นี้แล้วก็ดูสิ่งที่เขาอยากได้ตอบ169นะคะ